สวัสดีครับขออนุญาตพาส่องนะครับเหรียญไตรมาส59หลวงพ่อรวย นะครับ ไตรมาส59รวยรวยรวยนะครับ หลวงพ่อรวยประสาทิโกนะครับวัดตะโกอยุธยานะครับ ก็ไปเช่ามาเมื่อเร็วๆนี้ครับที่ไป เยี่ยมชมวัดของหลวงพ่อรวยนะครับก็ ติดไม้ติดมือมา นิดๆหน่อยๆอันนี้ติดรถอยู่นะครับ ก็เลยแกะเอามา ส่องกันก่อน นี่ ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงมันปู แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับที่วัดก็แค่200 บาทครับ จำนวนการสร้างนั้น ไม่ได้ระบุไว้นะครับแต่ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เพราะเห็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านั้น เป็นหลักหมื่นนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนี่ก็น่าจะ อยู่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับนี่ก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ ไตรมาส59รวยรวยรวยนะครับ ก็ นี่ครับ ก็ ของปีที่แล้วนะครับหลวงพ่อรวยก็ อายุ 95 ปีพอดีนะครับ ก็ ยังมีอยู่ที่วัดนะครับ ที่วัดก็จากตู้วัดเลยนะครับจากตู้วัดก็แค่200 บาทสำหรับคนที่ไป เยี่ยมชมวัดแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อรวยนะครับ ก็มีเนื้อทองทิพย์เนื้อทองเหลืองนะครับก็อีก ราคาเดียวกันนะครับ200 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็เอามาชมกันแล้วกันนะครับเป็น ผมเรียกว่า เสมาน้ำเต้านะ สวยงามครับรุ่นนี้ไตรมาส59มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสก ในกุฏิของท่านนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันในกุฏิท่านหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวมีลิงก์ให้นะครับลิงก์เป็น ภาพ สไลด์ นะครับรุ่นนี้ก็มีการจัดสร้างเลสด้วยนะครับเลสแล้วก็กำไล เหรียญก็เป็นพวกเหรียญชุดกรรมการเหรียญลงยา เท่าที่เห็นอยู่ที่วัดก็ยังมีเหรียญลงยานะครับเนื้อเงินลงยาก็ 2,000 กว่าบาท ส่วน กำไร เนื้อเงินก็ 2,500 บาท อันนี้ก็แล้วก็เนื้อเงินก็ 1,700 บาทนะครับที่วัดก็ยังเห็นอยู่นะครับ ใครสนใจก็บูชาที่วัดได้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นโค้ดหรืออะไรหรือเปล่านะครับหรือเป็นรอยปั๊มอะไรหรือเปล่าไม่รู้ว่าเหรียญอื่นจะมีหรือเปล่านะครับไม่ได้ส่องครับ ไม่ได้ส่องเหรียญอื่นเลยนะครับก็บูชามา จัดมาให้ยังไงก็หยิบมาอย่างนั้นนะครับเกรงใจครับเกรงใจคนเฝ้าตู้นะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เราเช่าขึ้นมา อันปาก้านะครับอันปาก้า ตู้ที่ขายบริเวณรอบวัดขายอยู่ เดี๋ยวผมนึกก่อน น่าจะ500 บาทนะครับ500 ถึง 700ประมาณนี้ครับ ส่วนที่วัดก็ในตู้ของวัดตรงแถวๆที่เขาไปจองพระกันนะครับตรงมูลนิธิอะไรนั่นนะครับ ก็300 บาทเองนะครับอันนี้ก็ เป็นยันดวงนะครับ นี่ครับหมายเลข ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับน่าจะ มีถึงหลักหมื่นเหรียญนะฮะ ในการจัดสร้างเนื้อทองแดงนะครับพยายามส่องหาข้อมูลแล้ว ก็ไม่พบนะครับพบแต่ราคาในการ เปิดจองตอนนั้นนะครับตอนนั้นกับราคาวัดก็ บูชาเท่าๆกันเลย นี่ ก็เวลาเราไปบูชาก็ดีอีกอย่างนึงครับก็คือเราบูชาอะไรเงี้ย ที่คนเฝ้าตู้เขาก็ลงบัญชีไว้เลยนะว่าเงินเข้าวัดเท่าไหร่เท่าไหร่บูชาอะไรไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็สวยงามอยู่นะครับเหรียญ ถึงแม้จะไม่ใช่พวกประมาณเนื้อเงินลงยาหรือว่า พวกลงยาต่างๆนะครับแต่อันนี้ก็ จัดว่างดงามครับเหรียญหลวงพ่อรวย ของรุ่นนี้เป็นของทางวัดจัดสร้างนะครับมี ภาพพิธีกรรม ในการปั๊มเหรียญแล้วก็พิธีพุทธาภิเษก ต่างๆนะครับ เมื่อของปีที่แล้วปี59 ทางวัดก็ดีนะครับจัดสร้างปีละไม่กี่รุ่น แล้วก็จะมีพวกที่มาขออนุญาตในการจัดสร้างนั้นก็น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็จะนิยมที่วัดจัดสร้างเอง ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วแต่อัธยาศัยนะครับถ้าเป็นพวกที่ ชอบของวัดก็ นั่นแหละครับ ก็จะมี แรงผลักดันกันมาก นิดนึงนะครับ พยายามดู ว่าต่อว่าอะไรเหมือนกันนะดูไม่ออกเลย ดูรายละเอียดของ ลายกระหนกต่างๆนะครับ เสียดายรุ่นที่เปิดจองไปเมื่อเร็วๆนี้นะ ปี 60 เนี่ยเดือนกุมภา อันนั้นไม่ทันนะครับเดี๋ยวคงต้องไปรอตอนที่ ของออกแล้วก็ไปบูชาที่ตู้วัดไม่รู้จะมีให้บ้างหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วการเดินทางไปวัดเนี่ยถ้าผู้ที่ ไปบ่อยก็ จะสะดวกนะครับรถลาก็จะไม่ติดเท่าไหร่นะครับต้องระวังพวกรถ10ล้อ อยู่บ้างนะครับในนี้เป็นเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงนี่ก็สวยครับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ อันนี้เป็นรอยพลาสติกนะครับรอยบุ๋มๆนั่นรอยซีลพลาสติก อย่างนี้ก็ถ้าเก็บไว้ก็เก็บอย่างนี้ครับเก็บแบบอย่าไปแกะ ซองซีลนะครับก็อยู่อย่างนี้เลยจะได้เดิมๆนะ อย่างนี้อะไรเดิมๆมาดีที่สุดครับ สำหรับผู้ที่มองการไกลระยะยาวนะครับใครที่ หวังผลระยะยาวก็น่าสนใจครับรุ่นนี้ ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับวัดกำลังจัดสร้างพระมหาเจดีย์ ของวัดตะโกอยู่นะครับ นี่ครับรวยรวยรวยนะครับ รูปแบบเหรียญก็ เรียบง่ายดีครับ เป็นเสมาแบบ โบราณดีครับ ประมาณหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พยายามพลิกส่องดูว่าเป็นเลขอะไร เป็นโค้ดอะไรยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า บางเหลือเกินนะไม่รู้ว่าเหรียญอื่นจะมีหรือเปล่านะครับ ก็เอามาชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนื้ออัลปาก้าที่วัดก็ยังมีอยู่เยอะนะครับยังไม่หมดซะทีเดียวเนื้ออัลปาก้าเนื้อ เงินนี่ก็น่าสนใจนะครับราคาก็แค่ 1,700 บาท ถ้าเทียบแล้วยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดู หาข้อมูล นะเหรียญ ข้อมูลเหรียญก็ไม่มีเลยนะครับว่าจัดสร้างเท่าไหร่ หรือว่าเขาไม่ได้ลงไว้ ไม่ได้ลงไว้ ส่วนมากจะ ลงแค่ราคาอย่างเดียวนะครับ ไม่เป็นไรไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ เดี๋ยว นะมะนะอะ นะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอัง มะมิมะหิตังสุนัขตังอะสุนะอะเอ เป็น คาถาพระพุทธเจ้า28พระองค์นะครับ นี่ครับ ก็ดู ขอบตัดแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรจะให้ดูก็ดูกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละครับขอย้ำนะครับชอบใจ หรือว่าสนใจนะครับ รุ่นนี้ ที่วัดยังมีนะครับเนี่ย ไปติดต่อบูชาได้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ เห็นว่ารอหลวงพ่อหายป่วย เดี๋ยวท่านจะเสกให้เป็นเหรียญ ไม่ค่อยแพงนะหลักสิบนะเห็นมีคนไปตามถามหาอยู่ ก็เดี๋ยวสักพักน่าจะมีออกมานะครับหรือสนใจรุ่นอื่นก็บริเวณด้านหน้านะครับก็มีร้านที่เขา อยู่กับ เช่าพื้นที่กับวัดนะเป็นร้านค้าต่างๆเนี่ยครับแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับก็ถ้าชอบใจก็ สู้ราคาครับของดีไม่มีถูกหรอกครับเนี่ยก็บูชากันได้ครับของดี นี่ เรทรุ่นต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับเท่าที่เห็นนะครับ ไม่กล้าที่จะไปถ่ายร้านของเขาเดี๋ยว เขาว่าเอา ก็ วัดกำลังพัฒนาไป ค่อนข้างจะเยอะนะครับ บริเวณโดยรอบก็ยังเป็นสภาพบ้านเรือนชนบทนะครับชาวบ้านพื้นบ้านทั่วไปนะครับ นี่ ความสวยงามของ เลขยันต์ต่างๆนะครับมีโค้ด95อยู่ด้วยนะครับ ก็มีไก่นะไก่แจ้2ตัวอยู่ซ้ายขวาเลยนะครับ ไก่นี่ขยันนะ ไก่หลวงพ่อรวยนี่ขยันนะขยันทำมาหากินคุ้ยเขี่ยอาหารนะครับเนี่ย ร่ำรวยนะ ดีครับของวัดเก็บให้ครบทุกรุ่นก็ดีครับใครที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนี่ เก็บไว้นะ วันใดวันหนึ่งอาจจะได้บารมีหลวงพ่อช่วยนะครับช่วยทางด้านเศรษฐกิจ ธุรกิจ การงานต่างๆอาจจะเป็นไปได้นะครับก็ขอขอบคุณมากที่คลิกกันเข้ามารับชมนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกท่านนะครับ รวยรวยรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ